จะถ่ายหมา พี่มะ
พี่พิงหาพาซา
สวัสดีค่ะพบกับช่องพี่เยาวาพาซ่า
วันนี้เราก็มาอยู่ที่ อะไร
ที่นครนายกนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นลำธารกันค่ะ
เราอยู่ในรีสอร์ทนะคะนี้ รีสอร์ทบ้าน
บ้านๆเหรอ
รีสอร์ทลำธารอะไรสักอย่างผิงจำไม่ได้เดี๋ยวให้มาม่าขึ้นชื่อแล้วกันนะ
นู่น ข้างหลังเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชนลิบๆตรงนี้เล่นได้เดี๋ยวเด็กๆจะลงเล่นกัน
ตรงนี้เล่นได้นะคะแล้วก็มีโฟมให้ทุกคนเล่นด้วย
แล้วเดี๋ยวเราพาหมาเดี๋ยวพาหมามาลงน้ำด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะคะ
ตอนนี้นะคะมันก็ เป็นแบบนี้ ขอหน่อยนะ
อ้าวพอแล้ว
ลื่นๆนะคะทุกคน
ผิงแนะนำนะคะ ถ้าแบบใครใส่รองเท้าลงมาได้ ก็ใส่ลงมาเลยนะรองเท้าแตะเพราะว่า
เดี๋ยวใส่ไหม
ลื่น
ใส่รองเท้าแตะรองเท้าก็ลอยสิเล็กที่รักอ้าวล้มแล้วเอาแมสมาคืนค่ะ
ลื่นนะ เจ็บมากใช่
เอา ฝึกไหมหน่อยค่ะ โอเคตอนนี้สบายใจละลงได้ทั้งตัว
เด็กเล็กๆก็มาลงนะคะเนี่ยดูมีน้องเล็กๆถ้าอากาศเย็นกว่านี้หน่อยจะดีมาก
อยากไป
มาแล้วแขกของเรา
ใช่โบไหม
พี่บ้ามาเล่นน้ำกันลูก
แล้วดูว่าใช่โบไหม
พี่บ้ามาเล่นน้ำมา
ไปเลย
แล้วไอ้ตัวเล็กไปไหนละ
ไปแล้วแม่พาไปไหนแล้วมั้ง
อีพิม
อ้าวไปเร็วพี่บ้าไปเร็วเล่นน้ำกัน
กูบอยจะให้ปลาลงน้ำเหรอ
ไม่รู้มันไม่ลงหรอก
มันเจ็บนะ
stuck เจอน้ำที stuck
ลงเว้ย
ไปเลยไปเลยเอวานำไปเลย
เดี๋ยวแถวนี้มีมั้งไม่รู้เหมือนกัน
เธอใครเขาให้ใส่รองเท้าลง
บอยถอดรองเท้าดิ
พี่บ้า น้ำมันเย็นมากหนู น้ำเย็นไปไหน
ไปแล้วพี่บะลงน้ำแล้
สวัสดีคนดูก่อน
สวัสดีค่ะ
ไอ้นุช นุช ฟ้าระวังสวนกับเด็กเดี๋ยวเด็ก ไปไหนคะ
ไปบ้านกับบอย
อ๋อเรามีบ้านสองหลังใช่ไหมมาคราวนี้
จะมีบ้านหลังโน้นแล้วก็บ้านหลังนี้
หลังนี้ทางนี้ลูก
ใช่ ก็บอกว่าให้ตรงไปแล้วค่อยเลี้ยวเหรอคะ
ระวังรถ ฟ้ากำลังสวยเลยนี่บ้านอีกหลังนึง มีบ้านลูกหมูขาว
ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะเอาไม้เมลโล่นะคะ ไปย่างกินค่ะ
ไปปิ้งค่ะแล้วก็มีอาหาร
นี่นะคะอาหารหมาใช่ไหมคะนี่มื้อนี้จะกินอาหารหมากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ของบาจางนะคะ
กินมันเมโล ค่ะ
แล้วก็ไม้เมลโล่เราจะไปปิ้งกันนะคะ
อ๋อมันโลก
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ
อ๋อโอเคอ่ะไปกลับไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
ไปกันเลยค่ะ
จะถ่ายหมา พี่บะ สนุกไหมครับสัมภาษณ์สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ ร้อนไหมครับ
จะกินน้ำ
ร้อนไหมครับ
อ่ะ
นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งของเราบ้านหลังที่11
อะไร
ก็บาร์บีคิวอุ้ยโชคดีนะเนี่ยมีเสือ
เอาไปแช่ก่อน
ถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่า
สองคนอ่ะเอาไป เอาเปล่า
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราจะถึงเวลาแจกของขวัญเด็กๆแล้วเนาะ
เย้
ทำอะไรจ๊ะ
เรากำลังย่างมันเมลโล่ค่ะ แต่ว่าทำตกไปแล้ว
มันเป็นโลยาง
มันเมลโล่ย่าง
มันกำลังจิ้มอยู่
เสียบไม้อยู่ ใช้ตะเกียบเลย
ทำไมถึงเสียบรู้ไหมคะเพราะน้องทำหล่นไปค่ะอันนี้
ว่าจัง เช้า
ฟันเหลือง
เอาไอ้วายัง
อยากมาเจอกับ
ไป อย่าโดนอยู่นี่
เออได้ครับ
เอวาเอาเอวาสีเขียว
ต่อเลยต่อเลยเอาจี้ลงไปเลย
ตัวมันดับ
จี้ไปดินี่ไม่ใช่จี้มานี่จี้
เดี๋ยวว่าอย่ามาตรงนี้ดิ
เนี่ยมาดิ
อันนี้เรียกเมนูอะไร อ่ะ นั่งลงไปดิคะ นั่งลงไป
<laughs> ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวว่าหันมาทางนี้กล้องไม่ได้อยู่ข้างล่าง <laughs>
โฟมที่เราวิ่งกันอยู่ข้างล่างอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่นะคะ
ไม่มีเสียงแล้วค่ะ
ก็ ที่นี่นะคะก็จะมีโฟมให้วิ่งที่ลำธารด้วยนะคะ ถ้าใครมาเล่นก็สามารถวิ่งได้นะคะ
แต่ว่าระวังแบบจมนะคะ เพราะว่าเด็กๆคงยืนไม่ถึงนะคะ หนูก็ยังยืนไม่ถึง
ใช่ค่ะ ตรงที่เขาวางโฟมเนี่ยน้ำค่อนข้างลึกนะคะ ถ้าจะเล่นก็ให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองน้ำหนักประมาณ 80-90 ก็ยืนได้นั่งได้นะคะ แต่อาจจะแบบบลุ่มไปนิดนึงนะ <laughs>
มันจะแบบนี้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้ทุกคนชอบกันไหมคะ คลิปนี้นะคะ ผิงกับวิวาก็มากับครอบครัวนะคะ ก็จะ
ใช่
ยุ่งๆนิดนึงเนาะ มีทั้งหมา มีทั้งเด็ก มีทั้งอะไรนะคะ คลิปนี้เราก็มาเล่นน้ำกันนะคะ เล่นตั้งแต่เมื่อวาน
สนุกสนุกนะคะ
ใช่ เล่นตั้งแต่เมื่อวานจนตอนเช้าเลยแหละค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ ผิงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ด้วยนะ ลืมเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีนี่เลยค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะ
<laughs> เด็กๆชอบเลยค่ะ ฝากกันด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้พวกหนูด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เดี๋ยวพวกหนูจะได้ทำ Q&A สัก
โอเคค่ะ คลิปนี้ผิงกับเอวาก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
บ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
ย โอ๊ยลุกไม่ขึ้นอ่ะ เอวาช่วยเจ๊ก่อน